ไอ้ยาพบแล้วนุ่ยนุ่ยในว่องนะ ไอ้ไรล่ะบอกแก้ว ลูกไม้เลยว่าลูกไม้ตาพี่ พี่ ใช่อะลูก หุงข้าวแล้วเวอ พี่ไม่กินข้าวลูกเออ ไปหยุดแกอื่นแล้วว่าว่าเวอ กูเครียดนกหน้าเขาเว้นกับปากกับตองเลยไปหน่อย โอ้ตำใจโน่นเด้อกูตำใจไปหน่อยพี่น้องมีตึกเจ็ดชั้นกันไปทุกที่อดทุกที่กูว่าไกลไป แต่พี่น้องควักตำน้ำไรกันไปทุกที่ได้กินทุกที่กูไปบ่อย ก็ก็ค่อยก็ตากุยมอกพี่ไอ้กิน ไม่ได้ รูปหน้ากินพี่มกอยู่จริงไอ้ซ้ำตัวกลางล่างนั้น คนที่ซ่องเจเปลือลูกผมเจวรนุชปอปูครับ นายวรนุชนามกุลไรลูก หยุดมาเน็ต แม้ในเรามนุษย์ต้องหยุดมาเน็ต อีไปยังเช็ดเปลือ คนที่ซ้ำเจเปลือลูก ผมชื่อนายดูว่าวครับ ไอ้ตะวันผมยาวเสียงเล็กไปดูยิ่งใจ ผมผู้ชายปอปู ใช่แม้นนะลูกเว้นผมยาว ไอ้ผมยาวตาเหลามันเป็นนิทาน ใช่อะ ไม่ได้ตัด อ๋อ ไม่รุมปูดอยู่จังหวัดนะ ปะปอปูตามว่าใจผมยาวไอ้ผมยาวตาเหลาเป็นนิทานปะปอปูตามว่าใจไม่ได้ตัด คนลั่งชื่อปลื้อลูก ผมชื่อแก้วผิว ไม่รู้ผีไหนกับพี่เรียกผี นักเรียนรุ่นเดียวกันนี่กับกวยวาวพี่นี้ นั้น เออ พอกูจะปอซี่แกชอบพี่ได้อ่า รู้พี่ในแกชอบ พี่นี่กูแลเหมือนพี่ทันสมัยไหนวะ ในตันเข้าใจว่าปรือว่าพี่นี่พี่ทันสมัย ปกโทรศัพท์มือถือมึงแหละ เดี๋ยวกูทำแลเบอร์ให้ของแกพอได้ติดต่อ ปอโป ใช่ลูก โทรศัพท์ตึนเบอร์ไรลูก โทรศัพท์ในกูยัก อย่างนั้นเลยพกอยู่ไม่ใช่โทรศัพท์เออ อ๋อนี่ไม่ใช่โทรศัพท์ลูกเออ เลยเลยอ่ะ อืม เนี่ยสิ่งเดียวนี้แกกูมาก็เป้า ทางกายควรเป้าเสร็จเดียว แล้วใช้แม่ก็เป้าแล้ว แฟนไว้ ไว้ทำไรไม่รู้เพื่อปลุก เพื่อปลุก เบรกไอ้ว่าไว้พันนั้นนะ ไอ้ตัวเดียววันเดียวนี้ของพี่ก็เล่น พ่อปู่มาอยู่สถานที่นี้ทำไมนะครับพ่อปู่ เดี๋ยวลูกนายบุญ คนที่พวกเธอตั้งสี่คนจะตามพอพอจะตามพวกเธอก่อนลูก พ่อปู่อยากทราบเรื่องอะไรหรือครับ ว่าที่นายบุญมายืนอยู่ตรงนี้นายบุญไม่กลัวว่าพอยักคอวะลูกไม่หรอกครับพ่อปู่ ก็ดูท่าทางท่านไม่ดุนี่ครับ นายนุชไม่กลัวว่าพอบีบคอวะลูก ไม่พ่อปู่ครับ พ่อปู่คงจะไม่ทำไรลูกล้านไหมครับ นายแก้วไม่กลัวว่าพอยักคอวะลูก ไม่เลยนี่พี่ และตำปลึงไอ้ตำปลือไอ้มึงได้กลัวกูอ่ะจางเลยอ๋อ นายว่าไม่กลัวว่าพอยักคอวะลูก แล้วพี่ตะหน้านึกมั่งไว้โบเราซ้ำชี่คนดีรุมกันนักคอตึน เสื่อมแล้วกันพี่ทุกวัน มายืนพี่อยู่ตั้งตีไม่มีใครกลัวคนเดียว ว่าดอได้ พี่นี่ก็กูเลยเหมือนผมผม แต่ความโทษไม่ได้จะเลยพี่น้องเออตกวันไม่รู้ตีพี่ตีคนแต่แล้ว เออแต่เด็กเปรี้ยววัดกวางกวางแคมซัววัวก็เป็นลำแล้วก็กล้าพี่ก็ว่าพี่แดง เปรี้ยววัดกวางกวางแคมโซเซกเตอร์ก็เป็นดุนแล้วก็กล้าพี่ เออนี่วัด ตามนี่พี่น้องก็แค่พอได้อยู่กันมั่ง แต่วัดในเมืองยังแต่กุดเจ้าคุณ ก็ปลูกก็พี่ชอบเสียบังปลูกสถานที่เดินดมบังปลูกลงเรม พี่ไม้นี่อย่าว่าพี่อื่นไม่สู้อยู่แล้วแกต้นไม้ ปันเปลือยวะ กลาดเรื่อยเครื่องเลย โอ้จริงหมอถมหมอ ให้น้ำว่วนลงบนไล่กูเป็น พอมาคว้าว่านตอนนี้ดอกเออบนยัง ว่านตอนนี้มีซ้ำพ้นแล้วก็มีซ้ำซี่ดอก และมีประสิทธิภาพอย่างไรหรือครับพ่อปู่ควังดก สีแดงลูกเออผู้หญิงกินจะได้เป็นราชินีผู้ชายกินจะได้เป็นพระราชา สีดำผู้ใดได้กินกันไปแล้วจะมีกำลังวังชาเท้าเจ็ดกดจะซ่าน ไม่รู้ซ่าน เข้มทองว่าว่ามาลี กดจะซ่านนั่นจางบอกแกว่าไม่ใจซ่านอู้ อ๋อไม่รู้ก็นึกว่าซ่านอู้ แต่ในสีข้าวถ้าผู้ใดได้กินกันไปแล้วจะได้เป็นโปรหิตราจารย์หรืออาจารย์พระราชา นี่เลยหลวงประสิทธิภาพของว่านตั้งสามพ้น ปอผู้กับ พวกผมมีสิทธิ์ไหมครับพ่อปู่เก็บก้อนลูก กินก้อนจะรู้ว่ามีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ ตั้งใจมาก้อนขึ้นก้อนมาลังขึ้นลังพ่อปู่คนที่หนึ่งน้องบุญคนที่สองนุชคนที่สามว่าวคนที่สี่เบาแก้ว เหนียวแต่ไอ้ว่าวพ้นไม้มีกี่พ้นหรอ พ้นไม้มีสามพ้น พ้นไม้มีสามพ้นไอ้บุญพ้นน้องนุชพ้นมึงพ้นแล้วกูขึ้นไปทำเปรต ก็ขึ้นไปเล่เลยบอกแก้วเพื่อว่าปราดมือปราดตีน เออนั่นเนี่ยได้พลัดลงมา ทำใจทำไรเกิดมาเป็นกูไม่เคยได้เปรียบเคย ปันนี้ตนุด คนที่ขึ้นคนแรกมึงต้องให้เกียรติคนที่อายุน้อยที่สุดขึ้นเป็นคนแรก ไก่อะ ไก่บุญนั่นเนี่ย แต่นี่คนที่ขึ้นเป็นคนที่สองมึงต้องให้เกียรติผู้อาวุโส คือให้คนแก่ว่าเพื่อนขึ้นเป็นคนที่สอง ไก่อะกู ตั้งใจเบาแก้วกูไม่ยอมมาก่อนขึ้นก่อนมาลั่งขึ้นลั่ง คนที่หนึ่งน้องบุญคนที่สองนดคนที่สามเว้าคนที่สี่เบาแก้ว พูดยากแน่ว่าพูดกับคนไม่รู้กฎหมายอืม เอากูสมมติไปน้องไม่ต้องเออ สมมติว่ามึงนี่เดินทางไปไกลเว้ามึงเดินก่อนไอ้เว้าเดินหลัง เมื่อมึงเดินก่อนไปพบทองเขาตุ้งหนึ่งน้องมึงเป็นคนพบแล้วมึงเดินก่อน ทีนี้กูตามที่ว่าทองที่มึงพบมึงไอ้เว้าสักเท่าเลย ในฐานะที่สู้ไปด้วยกันสองคน ทองนี่บอกแกว่ามันเป็นของที่มีค่า ไอ้เว้านี่กูตีให้มั่งก็ได้กูไม่ให้ก็ได้เพราะกูนู่นเป็นผู้พบ มึงไม่ให้ว่าไอ้เว้าต้องไปขออำนาจศาล ศาลพิจารณาว่าในนุชเดินก้นในเว้าเดินหลัง สาเหตุที่นายนุชได้พบเพราะนายนุชเดินก้นถ้านายนุชไม่พบนายเว้าต้องพบเพราะนายเว้าเดินหลัง ฉะนั้นจะต้องแบ่งทองเท่ากัน หอมปนาน และถ้าตั้งกูตั้งไอ้เว้าไม่พบเลย แล้วแบ่งงูบาทกันเนอะ เอออย่างกันเนอะแบ่งคงไม่พบ เหมือนการรุ่นเพื่อชู้ไอ้ตะวัน และถ้าสมมติว่ากูเดินก่อนไอ้ว่าไอ้ว่าเดินหลังกูบังเอิญเมื่อไปถึงที่ทองตั้งอยู่กูวันไปเลยอื่นไอ้ว่าเดินหลังกูเป็นคนพบทอง กูตามที่ว่าทองแต่ว่าพบไอ้ว่าไอ้กูสักเท่าใด อ่านั่นแหละเป็นหน้าที่ของไอ้ว่า ไอ้ว่าไอ้มึงมั่งก็ได้ว่าไม่ให้ก็ได้ปล่อยว่าหนูเป็นผู้พบ ไอ้ว่าไม่ให้กูก็ไปข้อมนาจซ่านกันเลยสัปนั้น มึงไปข้ออำนาจซ่านซ่านพิจารณาว่านายนุชเดินก้นนายว่าเดินหลัง เมื่อนายนุชเดินก้นนายนุชไม่พบเท้ากับนายนุชสละสิทธิ์ ปนาน ปนานเลยน้อง เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับนุช คนที่หนึ่งผมใจนุชขึ้นเป็นคนแรกคนที่สองนวคนที่สามตะแก้ว แล้วน้องอะครับ นุชจะลืมว่าของดีในโลกนี้มันมีเยอะ อยู่ที่ว่าตัวเราจะทำตัวเป็นคนดีมีคุณธรรมมีศีลธรรม นายบุญต่อไปเธอจะได้เป็นผู้นำที่สมบูรณ์แบบลูก ผู้นำใดนักปราชญ์ใดตะกาดความอดทนขาดการเสียสละเลยจะเป็นผู้นำที่มั่นคงไม่ได้ ขึ้นโลกนายนุช เธอเก็บได้ขึ้นได้พอกลับมาจะง่ายไปในปริบตาลูกนะไม่ต้องตกอกตกใจ สีแดงเว้ย สีแดงนะครับ ว่าปลื้อไงวะ
ปนุษย์ว่าสีแดงแกขึ้นต้นไม้อันนี้ประสงค์ว่าเอกเลือดออก สีแดง
เกลียดหน้ากูทำไรผลเฉงตำลั่งแล้ว
เออเลวรนุชนางเคารพ เดเตภารัก เมื่อวรนุชนังเคารพที่น้องหน้าเตปรักให้ประจักษ์สมความ ตามที่ลูกปรารถนา ว่าแล้วใจก็ขึ้นต้นไม้ทันเวลาเก็บพ้นปลาไม่ได้วรนุชใจตกลง ปรัดเร็วปรัดเร็ว
นู่ปลื้อไอ้วะ
ไม่รู้ทุกกับเอ็นไหนเลยกูส่งใจเอ็นมายุกตา
เป็นไงครับนุชป้อมปรัดดองเออ
เขาเอ็นแล้ว
แซมเข้าใจว่าแกยืนอยู่ตรงนี้มันฉลาดว่าเพื่อน ผมปลัดปรีดลงดังตึงผมเส้นเต่าน้อย
ก็ลองดูอีกครั้งสิครับนุชสลัดซิดกับเออ ว่าไงดีนะมนุษย์นะเหยียบว่าแม่ตีนกำกินกูแล้วเป็นเรื่องอื่นเลย
แล้วกูไม่ใช่เกรงในว่ามันตกเองมนุษย์ ต่อไปเป็นหน้าที่ของนายว่าวลูก
พึ่งเนี่ยกูเต็มคือเต็มเอ้ยที่กูไหว้ต้นไม้ วัดนี้โพเทพรักตีสักทิศให้ข้าพเจ้าได้ดูว่าวได้พ้นไม้สักพ้นพอพูนะ แต่ถ้าไม่ได้แล้วระวัง
ใส่อะลูก
กูขอนมกต้านเนี่ยตัวเดียวใจ
ไม่ได้ดอกเออไอ้ว่าเวอร์ใหม่นี่มันใหม่ดี
ไม่ดีอันนี้ต้านแข้ง
พระไม่ได้ไงว่าไอ้ว่มขอนมกท่านเนี่ยจริงอันนี้ ไอ้ว่ามันไม่รวมอยู่จังว่าในบัวว่าคนบ้าเต็มปัญญาว่าครู เหลียวคาดุนไม่นายว่าเวอตะกี้ตากลองนี้เหลียวว่ายน้ำรี ไปเอาใบรีราเจ็ดตากลองนู้ พอเราว่าว่ายน้ำแล้วใจมึงไม่ลาไงว่าใบรีราไม่แข่งว่าน้ำมือวะ พอเรารับเราได้เลยมันหลักขี้ใจบงเราเข็มปรีดนั่น ท่านเด็กขึ้นหลักขี้ใจบงกูเลยปลุกกูแบบแกยกขึ้นยกขึ้น ขี้ใจบ้าแล้วตึนกูลงลางกลางดึกมาเลยแกบงไม่ขี้ ตกลงมันมันหลักขี้ใจบงเรา ว่าปลาลังมังเบากว้างว่างก้ากูไอ้บ่แมวกรุบเคยเข็มปรีด
ต้นนาที่รถโบไหวว้าว ลองดูสิครับดูเอาเออ
กูไม่ปักโปกนะว่าปลัดว่างว่าทุกคนคงเห็น กูรู้เลยแควกูอันเปื่อนเออ ว่าดอได้ ไอ้ว่าจ้าไม่สุภาพ
ต่อไปนายแก้วลูก ลองดูสิครับตาแก้ว
กูว่ากูกับน้องนุชไม่ได้ว่าไม่ได้กูมได้อยาก
ไปตาแก้งเรือแก้งไปปฏิจะแก้งกันได้จะไปแก้งโชคชะตาวาสนาราศี ไปตา
เจ็บกำเจ็บเปล่าเปื่อนนี่เรา คนวันจันทร์นี่กูก้องใจเปื่อนใจร้อย อ่าปักขึ้นว่าเนี่ยคนกันโกลงออกว่าโทษดากว่าเรียนทริป จับเลยนะพี่นะ
จับได้ดอกเอ้ยแกเวอร์
ชะงัก
กำไม่จับเลยลูก
อันนี้พูดปรีดอยู่ปนนั้น ขวางได้ไหมพ่อปู
ขวางไม่ได้ลูก ช่วย ช่วยก็ไม่ได้ต้องขึ้น
เออสิ่งแรกเราทำไม่ใครได้แล้วทำไมปรีดนั่นเนี่ย
เอ๊ะขึ้นก็ขึ้นแต่ว่าแกมไปหนังปันหน้าอยู่ คำปือ
อ๋อดีนุด ว่าถึงกูไม่ขึ้นต้นไม้นี่ก็คำอยู่แล้วนี่น้อง คำเหม็นขึ้น นั่นความจริงขวางน้อยแดงเด่นไปทุกน้อยดำน้อยดำเด่นไปทุกน้อยข้าวว่างกุยได้หนดไก่ว่าวชิงมดอยู่ตี ขึ้นดีวะ ว่างตีก้อยได้ขึ้นแม่เอ้ยแม่ จัด ตายเละ ปรีดไปจ้ะ หลอปรีดมาแล้ว เล่เปิดก็ขึ้นมาก็ปรับไปแต่โคนนี่ไปปรับตรงกลางทีเดียว
ปรับบอกเร็วปรับปรับ
ปรับ ปรับลูกปรับ
เป็นไงครับตาแก้ว
อืมเนี่ยแหละเป็นไง ออกโลกเจ๋อ
ครับ
ไม่ได้นี่กวนกูรู้เนี่ยบุญ
ห้าต่อไปเป็นหน้าที่ของนายบุญยัง ครับ เออแล้วในบุญยังนางเคารพ เดเทปารัก ก็ในบุญยังนังเคารพนี่น้องนาเทพรักให้ประจักษ์สมความ ตามที่ลูกปรารถนา ว่าแล้วใจก็ขึ้นต้นไม้ทันเวลาเก็บผลพลามาได้ พร้อมพี่ไม้ก็ง่ายไป
ฮ่าบอกแกเว้ยว่าเว้ยน้องพี่ป่าปนเลว ใช่ หัวยักแต่งพุงกูเลย คนเปรตหัวเลี่ยมติดหมด น้องพี่ป่าปนเลวไม่ได้บุญ ก็เก่งมากครับนุช ผมได้หมดทั้งสามผลเลย ไอ้ยาสีแดงสีดำสีขาวได้หมดเลย ร้อนร้อนร้อน นี่ว่าเวอร์น้องเออมึงตุกเล่ตีพ้นไม้นี้สุกหอมว่อมว่านเลยเย็นมันออกมาจากตู้เย็นเลย เฉยว่าตบน้องเฉย แต่กูเลยตุกแต่บัดมืออยู่ร้อน บอกกูเย็นมันออกมาจากตู้เย็นนั่นวะ วันนี้ว่าใจมึงน้องตาใจกูความเขาลาวจริง รมคนวันจันทร์นี่ เกลียดหน้ากูตำไรผลเอ่อรูตันแล้ว น้องบุญขับนี่ถ้าน้องจะกินน้องจะกินผลไหนอะน้อง ก็ไม่นอกเหนือไปจากผลไม้สีดำหรอกครับนุช ผลไม้สีดำจะเป็นเพียงทหารเอกพระราชามีกำลังวังชาเท้าเจ็ดกฎจัดราน และใจที่น้องไม่กินสีแดงอะน้อง สีแดงผู้หญิงกินน้องก็จะได้เป็นราชินีผู้ชายกินจะได้เป็นพระราชา เส้นกินสีขาวก็อย่างนี้น้องก็จะได้เป็นปโรหิตราจารย์หรืออาจารย์พระราชา นุชจะลืมว่าผมเกิดมาไม่มีพ่อไม่มีแม่ ถึงมีพ่อมีแม่อย่างดีผมก็แค่ลูกจันทานดอกครับ จัดหมักหน่อยจริงบอกแกเว้ยว่าเว้ยน้องเรา นี่แน่นุช สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือสิ่งที่ไม่แน่นอน ไอ้คนที่อยากได้มันกลับไม่ได้แต่คนที่ไม่อยากได้มันกลับได้ กินไตบุญ มึงกินสีดำมีกำลังวังชาเต่าเจ็ดกฎจะซาด ให้น้องนุชกินสีข้าวแล้วน้องนุชมันเล่งเร่งสมควรนี่เป็นผู้นำทีนี้กูไก่เว้านี่น้องเอ้ยกินสีแดง กูกินสีเบิ้ลติดสถานให้เป็นพระราชาไอ้เว้ากินสีกลางติดสถานให้เป็นพระมเหสี กูยอมตายสละสิทธิ์ ใจไม่รู้ พระราชาไรตักเต่าปลวก เอาเลยกูให้ตายเบื่อว่าเมียกูนี่น้อง มันได้เลยบอกแค่เวลามันไม่เข้าไปที่ แต่เวลาเข้าไปแล้วมันโกรธมันสักสิบปีปังเข้าไปปังเข้าไป นี่เที่ยวเล่งเรื่องบาบานี่อาหารเบอร์นี้ก็เราไปกินตีไหนพี่น้องกับมาไม่เรา ตามนี้บอกแกเว้ยว่าเว้อ ห้าเปลือมาบนเดอร์ตามนี้พี่น้องกูยังไล่คน พอออกจากนี้ไปยึดบ้านเคย ไปยึดบ้านนามี สนามีไม่อยู่ไปบ้านนาเชื่อ นาเสื้อไม่อยู่ไปบ้านนาอูบองล่า ตายปีน นาอูบองล่าไม่อยู่กับไปบ้านนาเจ้ากูว่าเวอ นาเจ้าน้อยแต่นะไอ้ซ้ำเลี้ยไม่ปากมิ้นนั่น แม่มคบก็เหลวไม่ป่วยกันหนาวถอนนั่นแหละ ให้ดีเดินอยู่แก่ต้นยืนอยู่แก่ต้นไทรนี้แม่เสื้อมาสักตัวว่องนะ แล้วเหนื่อยกลูงอ้างมา ปุ่งพลาดมาถึงความคอยบุญ พอความคอยบุญในบุญ จักแจ๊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 ก เสื้อก็เกี่ยวคลื่นเกี่ยวคลื่นไอ้บุญตาย ปล่อยบุญตายเสร็จพลาดมาถึง ความก็บอกนุดไอ้ป่องก้นกู กูก็ป่องก้นหัวนุด ก้นหัวปรีดไม่รักเส้น นั่นแหละปนั้นแหละเพื่อนโจงเวลาเราเปรียบ เกี่ยวกูเกี่ยวคลื่นเกี่ยวคลื่นตายเหลากูพอกินกูเสร็จพลาดไปถึง ความก็บอกเกี่ยว ข้ามึงไม่ว่าน่าเชื่อนะ เกี่ยวกูเกี่ยวคลื่นเกี่ยวคลื่นตายแล้วกูบอกกินกูเสร็จพลาดไปแก่ว่าวแต่เสื้อตัวอันพอมาแก่ตึงกูลำนังเอก ใช่ไม่รู้อิ่มเกิน วันสมเด็จสมผลมันนั่น ไม่ไกลปลื้มจริงไอ้ว่าวนี้ แต่ว่าตายในว่าวกับกูปลำจนตายบ่เดี๋ยวใจเราบอกล่าตัวเต้าก็เต็มพุงเลย เต้าต้นพราว เลื่อยพลาดมาตึงโจคมคอยบุญจักแจ๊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 กไอ้บุญตาย ปล่อยบุญตายเสร็จพลาดมาตึงคว่ำก็ปนุด นุดจักอยู่สามเดือนตาย พอนุดตายเสร็จพลาดมาตึงคว่ำก็วัวบอกเกว ผู้บองล่าตอนเจอวัวบอกเกวบิดตัวหนังเกรียก เจอบ่เจอว่ากูบิดตัวหนังเกรียกนะ กูจักอยู่สี่เดือนตายบอกกูตายเสร็จพลาดไปถึงอูบองล่าโจคว่ำก็วัวไอ้วัว แต่บังเอิญว่าเขี้ยวบอกล่ามักติดวัวตึนอยู่เหรอ มึงอะน้อง เม็ดปิดพอดีกู ไม่เบื่อแล้วเลย แล้วซ่องพ้นนี้น้องอีปาไปไหนต่อกับสีแดงกับสีข้าว สืบมาคนดีมีคุณธรรมนุษย์ เจอที่ไหนพบอะไรพอจะมอบว่านสองผลนี้กับเขา หาสัปดันกินนะครับได้เดินทางกันแล้วครับ